ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก็ ก็ต่อไปก็เป็นหัวข้อในเรื่องของการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรคนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็หลักการก็คือว่าถ้าเรามีการจัดการมูลฝอย มีการจัดการสิ่งปฏิกูลที่ถูกสุขลักษณะแล้วนะคะ การควบคุมพาหะนำโรคนี้ก็จะ สามารถควบคุมได้นะคะ แต่ว่าถึงกระนั้นนะคะ ก็อาจจะยังเป็นปัญหาในบาง สถานที่นะคะ ซึ่งอาจจะมีผลต่อการ แพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ สำหรับความสำคัญของการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรคนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เกิดโรคนะคะ ก็คือ แมลงก็จะเป็นตัวพาเชื้อโรคนะคะ สู่มนุษย์นะคะ แล้วก็ เชื้อโรคก็อาจจะมีการปนเปื้อนพวกเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญนะคะ ถ้ามีจำนวนมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเกิดว่า มาทำลายหรือว่า คุณมาตอมอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่เก็บอาหารนะคะ ก็จะทำให้สูญเสียทางเศรษฐกิจได้ค่ะ สำหรับพาหะนำโรคนะคะ ที่จะพูดถึงนี้ก็จะมีหลักๆ ก็จะพูดถึงเรื่องของหนูแมลงวันแมลงสาบนะคะ ส่วนยุงนี้ก็เป็นพาหะนำโรคเหมือนกัน แต่ว่าในขอบข่ายของงานอนามัยสิ่งแวดล้อมเราจะโฟกัสอยู่ที่หนูแมลงวันแมลงสาบนะคะ หนูก็เป็นพาหะนำโรคที่ มาสู่คนได้อย่างพวก ตัวหนูเองหรือว่าหมัดหนูหรือไรหนูนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรังโรคนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดกาฬโรคไข้ไทฟัสไข้หนู กัด แล้วก็โรคซัลโมเนลโลซิสหรือโรคฉี่หนู แล้วก็โรคเลปโตสไปโรซิสอันเดียวกันกับโรคฉี่หนูนะคะ โรคบิดแล้วก็โรคพยาธิตืดหนู พวกนี้ก็คือผลกระทบที่เกิดจากพาหะนำโรคนะคะ ที่เป็นหนูนะคะ ส่วนแมลงวันนี้ก็จะเป็นพาหะนำโรคของพวกไข้ไทฟอยด์พวกโรคไทฟอยด์โรคอุจจาระร่วงนะคะ โรคบิดมีตัวก็คือ เป็นสื่อเป็นพาหะนำโรคพวกนี้มานะคะ ส่วนแมลงสาบก็จะพูดถึงในเรื่องของ โรคอุจจาระร่วงนะคะ อาหารเป็นพิษหรือว่าพวกแมลงสาบนี้มันก็จะ มีลักษณะพิเศษก็คือว่ามันจะ กินแล้วก็สำรอกออกมานะคะ กินแล้วก็คายออกมา ก็จะทำให้ ถ้ามันไปตอมอาหารหรือว่า ไป ไป กินอาหารนะคะที่เป็นแบบอาหารที่เราไม่ได้ปกปิดไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคได้นะคะ สำหรับเราจะมาพูดเรื่องหนูกันก่อนนะคะก็คือว่า หนูก็จะมีหลายประเภทนะคะซึ่งหลักๆก็เป็นหนูที่ก่อให้เกิดโรคไม่ใช่ หนูแฮมสเตอร์ที่เราเห็นกันขายเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นไม่ใช่นะคะอันนี้จะเป็นหนูที่เป็นแหล่งรังโรคนะคะก็ได้แก่หนูท่อหนูท้องขาวหนูจี๊ดแล้วก็หนูหลิ่ง สำหรับหลักการควบคุมและจัดการหนูนะคะหลักๆก็จะมีอยู่สำคัญอยู่3ประการก็ได้แก่การปรับปรุงสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะคะ เหมือนอย่างที่เกริ่นในตอนแรกนะคะก็คือว่าการควบคุม ดูแลมูลฝอยแล้วก็สิ่งปฏิกูลให้ ถูกสุขลักษณะก็จะสามารถที่จะ จัดการแล้วก็ควบคุมประชากรหนูได้นะคะแล้วก็วิธีโดยตรงก็ได้แก่วิธีทางกลวิธีเคมีนะคะ แล้วก็อาจจะใช้สิ่งมีชีวิตช่วยควบคุมนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่นิยมนะคะ ส่วนการจัดการ สัตว์แมลงและพาหะนำโรคนะคะ ก็ แมลงและพาหะนำโรคนี้ก็หลักๆก็เมื่อกี้ก็ พูดถึงหนูไปแล้วนะคะเราก็จะ ต่อด้วยแมลงวันนะคะ ก็คือในอันดับแรกนะคะแมลงวันก็เป็นปัญหาสำคัญทาง สาธารณสุขอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้ามันมีในปริมาณมากก็จะ เป็นปัญหาเหตุรำคาญนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะต้อง ดำเนินการจัดการแมลงวันเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจความชุกของแมลงวันนะคะก็คือหลักการที่ใช้กันอยู่ก็คือใช้ไม้ระแนงนะคะก็จะเป็นไม้ที่ มีการแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆเท่ากันประมาณ10หน่วยนะคะแล้วก็ เราก็จะเลือกใช้ไม้ระแนงนี้นะคะก็คือใช้กับ แหล่งที่มีแมลงวันชุกชุมนะคะแล้วก็ นำไม้ระแนงไปวางไว้นะคะแล้วก็จับเวลานะคะประมาณ30วินาทีแล้วก็นับจำนวนของแมลงวันว่าภายใน30วินาทีนี้มีจำนวนแมลงวันมาเกาะกี่ตัวนะคะเราก็จะทำซ้ำๆอย่างนี้นะคะประมาณ10ครั้งแล้วก็จากนั้นก็เลือก มา5ค่าเพื่อไปคำนวณหาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะรู้ว่าความชุกของแมลงวันนี้มัน มีอยู่เท่าไหร่แล้วก็มาเทียบกับตารางนะคะถ้ามีความชุกอยู่ที่0 ถึง 2ตัวนะคะก็อาจจะยังไม่ทำการควบคุมนะคะแต่ถ้าเจอ2 ถึง 5นะคะก็ทำการปรับปรุงด้านสุขาภิบาลนะคะถ้าเจอ5 ถึง 20ก็คือมีการวางแผนควบคุมโดยการปรับปรุงสุขาภิบาลเป็นระยะแต่ถ้าเจอมากกว่า20ตัวขึ้นไปก็คืออาจจะต้องใช้สารเคมีนะคะ สำหรับแมลงสาบนะคะ ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือแมลงสาบก็จะ มีมากมายหลายชนิดนะคะ ก็ที่สำคัญก็จะมีทั้งแมลงสาบ เยอรมันแมลงสาบ อเมริกันอะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นต้นนะคะ แต่ว่า ภายใน เราก็จะมาเทียบเพื่อดูปริมาณความชุกของแมลงวันนะคะของแมลงสาบนะคะ ว่าถ้าภายในอาคารเนี่ย ควรที่จะปลอดแมลงวันควรที่จะปลอดแมลงสาบโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ ก็จะกำหนดให้แมลงสาบหนึ่งตัวนี้อยู่ ต่อพื้นที่1ตารางเมตรนะคะ ถ้าภายในอาคารหากพบแมลงวันจำนวนเกิน10ตัวนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้มาตรการควบคุมระยะที่1ระดับที่1นะคะ ก็อย่างเช่นใช้กับดัก หรือว่าใช้น้ำยาบางประเภทนะคะ ส่วนถ้าหากพบมากกว่า10ตัวขึ้นไป ก็จะอยู่ในมาตรการควบคุมระดับที่2ก็คืออาจจะต้องมีการเก็บรวบรวมและกำจัดมูลฝอยอย่างเข้มงวด แล้วก็กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงสาบ แล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์ในรัศมี100เมตรนะคะ แล้วก็นอกจากนี้อาจจะต้องมีการกำจัดตัวอ่อนของมันด้วยนะคะ สำหรับการเฝ้าระวังการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรคในกรณีที่เป็นโควิด -19 นี้นะคะ ในการที่เราจะไปตรวจสอบสถานที่เสี่ยงนี้นะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบว่าทางสถานที่มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานควบคุมป้องกัน และกำจัดสัตว์แมลงพาหะนำโรคหรือไม่นะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบด้วยว่ามีการควบคุมป้องกันตามแผนเป็นประจำหรือเปล่า แล้วก็นอกจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรคว่าถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลหรืออนามัยสิ่งแวดล้อม โดยจะต้องพิจารณาระดับความชุกชุมของสัตว์และแมลงพาหะนำโรคค่ะ ค่ะสำหรับ หัวข้อเรื่องของ การควบคุมแมลงและสัตว์พาหะนำโรคก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ การเทคนิคการปรับคุณภาพน้ำทิ้งในสถานที่เสี่ยงจากโรคโควิด -19 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของภาคการคำนวณนะคะ ก็จะพูดถึงสารฆ่าเชื้อในน้ำเสียนะคะ เพราะว่า ในสถานที่ที่เป็น CI หรือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามนี้จำเป็นที่จะต้องมีการควบคุม ให้ น้ำเสียนี้ปราศจากเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะเชื้อโรคที่เป็น ปัญหา หลักๆก็คือ ในสถานการณ์โควิด -19 นี้นะคะ สำหรับทฤษฎีและปฏิกิริยาของคลอรีนนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงคลอรีนกันก่อนนะคะ ว่าคลอรีนส่วนใหญ่สารฆ่าเชื้อที่เราใช้กันอยู่ก็จะเป็นคลอรีนนะคะ ก็จะมีทั้งคลอรีนที่เป็นผงและก็คลอรีนที่เหลวนะคะ คลอรีนที่เป็นผงนี้ก็จะอยู่ในรูปของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หรือ CaOCl2 นะคะ ก็คือก็จะเมื่อเจอกับน้ำก็จะแตกตัวเป็นไฮโปคลอรัสนะคะ ส่วนคลอรีนเหลวก็จะอยู่ในรูปของโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ก็คือเมื่อรวมกับน้ำก็จะเป็นไฮโปคลอรัสเหมือนกันนะคะ ก็มีความเหมือนกันก็คือได้ไฮโปคลอรัสมาเป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะ ส่วนหลักๆก็คือเราจะต้องรู้ค่าเราจะต้องรู้ available chlorine นะคะ ว่าจะต้องใช้ยังไงนะคะสำหรับการหา available chlorine หรือว่า Cl2 นะคะ ในรูปของ Cl2 นี้ก็คือที่เป็นคลอรีนแบบผงนะคะ ก็คือเราจะต้องรู้น้ำหนักคลอรีนนะคะ เป็นมวลโมเลกุลของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หรือว่าคลอรีนผงก่อน แล้วก็คำนวณตามสมการนะคะ ก็จะเป็นแคลเซียมไฮโปคลอไรต์นะคะ รวมกับน้ำได้เป็นไฮโปคลอรัสนะคะ ก็คืออยู่ที่แคลเซียมไฮโปคลอไรต์นะคะ 142.98 นะคะ เป็นไฮโปคลอรัสที่ 104 มวลโมเลกุล 104.92 นะคะ ก็คือมาทำปฏิกิริยากัน แล้วก็ใช้สูตรก็คือมันมาจาก C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะคะ ก็คือคำนวณหาค่า C2 ก็คือเป็นความเข้มข้นจริงนะคะของคลอรีนผงนะคะก็เทียบกับน้ำหนักจริงนะคะของแคลเซียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ที่น้ำหนักที่ 99.18 นะคะ ก็คือจากสมการนะคะ ก็คือหาค่า C2 หรือ N2 นี้นะคะ ก็จะได้ แล้วก็จากคลอรีนผงนะคะ ที่ใช้ในท้องตลาดก็คือ 65%นะคะ ก็จะทราบว่าจะต้องใช้คลอรีนผงนะคะ จริงอยู่ที่ 65.53 นะคะ อันนี้ก็คือค่า available chlorine ผงนะคะ ส่วนการหาค่า available chlorine น้ำนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับคลอรีนผง แต่ว่าต่างกันตรงที่ค่าคลอรีนที่ใช้จริงที่ใช้ในตลาด อาจจะมีค่าในคลอรีนเหลวส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ที่ 10%นะคะ ก็มาเทียบกับสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็จะได้ค่าคลอรีนน้ำอยู่ที่ 10.498 นะคะ อันนี้ พอจะปูพื้นฐานไปก่อนนะคะ ส่วนการคำนวณจริงๆที่จะใช้ในโรงพยาบาลสนามเดี๋ยวจะ อธิบายอีกช่วงหนึ่งนะคะ สำหรับค่าคลอรีน demand นี้ก็จะต้องรู้ด้วยนะคะเวลาที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าค่าคลอรีน demand ที่จะใช้เป็นคลอรีนตั้งต้นในการที่จะทำให้น้ำเสียที่เราใช้เนี่ย มีค่าคลอรีนอิสระคงเหลืออยู่ที่ 1 ppm นี้มีค่าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ ศึกษาหรือว่า หาได้โดยการกำหนดค่าความเข้มข้น อยู่ที่ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะกำหนดให้อยู่ที่ 20 30 50 60 100 นะคะ ก็คือว่าเป็นการ กำหนดค่าความแตกต่างของความเข้มข้นอยู่ 5 ระดับนะคะ แล้วก็นำมา รวมกับน้ำเสียนะคะ ก็คือผสมกับน้ำเสีย แล้วก็ดูระยะเวลา การสัมผัสคลอรีน 30 นาทีนะคะ แล้วก็ จากนั้นก็วัดค่าคลอรีน residual นะคะ ก็จะ หาค่าเฉลี่ยออกมานะคะ ก็จะได้เป็น ก็จะทราบว่าจะได้เป็นค่าคลอรีน demand อยู่ในช่วงของ 50 ถึง 60 ppm นะคะ ซึ่งในการทำนี้เราก็คือไปทำที่ โรงพยาบาลบุษราคัมนะคะก็คือโรงพยาบาลสนามที่เราทำอยู่ สำหรับ การคำนวณนะคะ ก็เวลาที่เราจะใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อเนี่ย เวลาที่เราซื้อมาเนี่ย อาจจะเป็นคลอรีนผงหรือคลอรีนน้ำนะคะ สำหรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลอรีนผงนะคะ ก็จะเป็น คลอรีนที่ยังไม่ได้ทำเป็น stock solution นะคะ ก็อันดับแรกเราจะต้องทำให้คลอรีนเนี่ยเป็น stock solution เสียก่อนนะคะ ก็โดยการ ซื้อคลอรีนมานะคะ ส่วนใหญ่คลอรีนที่ขายในท้องตลาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 65% นะคะ ซึ่งจากโจทย์ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะเตรียมคลอรีนมีค่าความเข้มข้น 65% ให้เป็นคลอรีนน้ำนะคะ ความเข้มข้น 10% ก็โดยการที่คลอรีนผงเนี่ย 65% ก็จะหมายความว่าในสารเคมี 100 กรัมเนี่ย จะมีเนื้อคลอรีนอยู่ 65 กรัมนะคะ ก็คือ ถ้าต้องการเตรียม stock solution เนื้อคลอรีน 10% ก็คือมีเนื้อคลอรีนอยู่ 100 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าจากเนื้อคลอรีน 65 กรัม จะต้องใช้สารเคมี 100 กรัม ถ้าต้องการเนื้อสารเคมี 100 กรัม จะต้องใช้สารเคมีก็คือ100 คูณ 100 หารด้วย 65 นะคะ ก็จะทราบว่าเราจะต้องใช้สารเคมีอยู่ที่ 153.85 กรัม ละลายในน้ำ 1 ลิตรนะคะ จากที่เรา ไปดำเนินการจัดการ ในภาคสนามนะคะ ก็จะทราบว่าถังส่วนใหญ่ที่ใช้เป็น stock solution ก็จะเป็นถัง 20 ลิตรนะคะ ก็เทียบกับ 1 ลิตรนะคะว่า 1 ลิตรมี 153.85 กรัม ถ้า 20 ลิตรก็จะเท่ากับ 3,077 กรัม ก็แสดงว่าในถังนั้นเราจะต้อง ใช้คลอรีนผงอยู่ที่ 3.077 กิโลกรัมนะคะ สำหรับ เมื่อเราได้ stock solution แล้วเราได้คลอรีน demand ก็คืออยู่ที่ 50-60 ppm ในที่นี้เราจะเลือกใช้ 60 ppm นะคะ ก็จะมาคำนวณ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 เพื่อคำนวณว่า ในน้ำเสีย ที่ 0.5 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย สมมุติว่าเป็นน้ำเสียที่เกิดจากโรงพยาบาลสนามเนาะ หรือว่า CI เนาะก็คือ 0.5 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราจะใช้ ปริมาณของคลอรีนน้ำ 10% อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็มาเทียบสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 C1 นี่ก็คือความเข้มข้นของคลอรีน 10% ก็คือ 10% ก็เทียบเท่ากับ 100,000 ppm เนาะแล้วก็คูณด้วย V1 ก็คือ V1 ก็คือสิ่งปริมาตรของคลอรีนน้ำ 10% ที่เราต้องการหา แล้วก็ C2 ก็คือความเข้มข้นของคลอรีนที่ต้องการเตรียมก็คือ 60 ppm แล้วก็คูณด้วย V2 ก็คือปริมาตรของคลอรีนที่ต้องการเตรียม 0.5 ลูกบาศก์เมตร เราก็จะได้ คลอรีน 10% ที่จะต้องใช้ก็คือ 0.3 ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการเตรียม stock solution และนำมาใช้ในภาคในโรงพยาบาลสนาม สำหรับ อันนี้เป็นโจทย์ ตัวอย่างโจทย์ที่ใช้ในภาคสนามจริงนะคะ ก็คือ จำนวนผู้ป่วยโจทย์นะคะ ก็คือผู้ป่วยศูนย์แรกรับ และส่งต่อกระทรวงสาธารณสุขอาคารสนามกีฬานิมิบุตร มีจำนวน 300 คน จะมีปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นดังนี้นะคะ 300 คนก็คือคูณด้วย 200 ลิตรต่อคนต่อวัน จริงๆแล้วอันนี้กำหนดให้ น้ำเสียที่เกิดขึ้นนี้ 200 ลิตรต่อคนต่อวันนะคะ แล้วก็จะได้ 60,000 หารด้วยพันทำเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็จะได้ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ ก็คือจะมีปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้น 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทีนี้ก็คือ จะใช้คลอรีน 10% เท่าไหร่นะคะ ก็คือคลอรีน 10% ก็จะมีคลอรีนอยู่ 100,000 ppm นะคะ ก็คือเทียบ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็คือ 10% นะเทียบกับล้าน ส่วนในล้านส่วนก็คือจะมีอยู่แสน ppm นะคะ ก็คือ ต้องการคำนวณว่าเมื่อต้องการคลอรีนในน้ำทิ้ง ให้มีคลอรีนอิสระคงเหลือ 1 ppm ต้องใช้คลอรีนความเข้มข้น 60 ppm จำนวน 60 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็คือ 60 ลูกบาศก์เมตรก็คือ ปริมาณของน้ำเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราคำนวณมาได้ ก็จะเข้าสู่ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะคะ ก็คือเราหา V1 นะคะ ก็คือปริมาณของคลอรีนน้ำ 10% C1 ก็คือ 100,000 ppm นะคะ ก็คือความเข้มข้นของคลอรีนน้ำ 10% เท่ากับ C2 ก็คือความเข้มข้นของคลอรีนที่ต้องการเตรียมก็คือ 60 ppm นะคะ คูณด้วย V2 ก็คือปริมาตรของคลอรีนที่ต้องการเตรียมก็คือเป็นปริมาตรที่ เป็นน้ำเสียนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือคูณด้วย 60 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็จะได้ดังนั้นเราเอามาคำนวณก็จะสรุปว่าใช้คลอรีน 10% ในปริมาตร 36 ลิตรนะคะ ก็เทียบกับถังแกลลอน 1 แกลลอนนะคะ ก็จะเท่ากับ 1.8 แกลลอนนะคะ ก็คือ ว่าน้ำเสียที่เราจะต้องเติมคลอรีนในการฆ่าเชื้อนะคะ ก็คือ 1 วันนี้ก็คือจะต้องใช้ 1.8 แกลลอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาลองคำนวณกันดูนะคะว่า จะมีโจทย์ให้นะคะ ถ้าใครเห็นเฉลยแล้วปิดไปก่อนนะคะ ลองฝึกคิดดูนะคะว่าโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งมีจำนวนผู้ป่วย 600 คนนะคะ อัตราการใช้น้ำ 200 ลิตรต่อคนต่อวัน ปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นคิดเป็น80%ของอัตราน้ำใช้ อยากทราบว่าปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นเท่าใด เมื่อต้องการคลอรีนในน้ำทิ้งให้มีคลอรีนอิสระคงเหลือ 1 ppm ต้องใช้คลอรีนความเข้มข้น 60 ppm จะใช้ปริมาตรคลอรีน 10% เท่าใดนะคะ เดี๋ยวลองคำนวณดูนะคะ คือคลอรีน 10% เนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนว่า เทียบกับส่วนในล้านส่วนก็คืออยู่ที่ 100,000 ppm นะคะ เหมือนกับโจทย์เมื่อข้อเมื่อกี้นะคะ ลองคิดคำนวณดูแล้วกันนะคะว่าจะได้ออกมาเท่าไหร่ค่ะ สูตรที่ใช้ก็คือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะคะ C1 เนี่ยก็คือ ความเข้มข้นของคลอรีน 10% นะคะ ส่วน V1 ก็คือสิ่งที่เราต้องการหา ส่วน C2 เนี่ยก็คือความเข้มข้นของคลอรีน demand นะคะ ที่เราหาได้ก็คือโจทย์ให้มาแล้วนะคะ 60 ppm ส่วน V2 นี้ก็คือ ปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะคำนวณจาก80%ของอัตราน้ำใช้นะคะ ลองคำนวณดูค่ะ ก็คือจากโจทย์นะคะ ก็คือโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งนะคะ มีจำนวนผู้ป่วย 600 คน อัตราการใช้น้ำ 200 ลิตรต่อคนต่อวันนะคะ ปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้น คิดเป็น80%ของอัตราน้ำใช้นะคะ ก็คือโจทย์ว่าอยากจะทราบว่าปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นนี้มีเกิดขึ้นเท่าใดนะคะ ก็คือเอา200 ลิตรนะคะ เทียบกับ80%นะคะ แล้วก็เมื่อต้องการคลอรีนในน้ำทิ้งให้มีคลอรีนอิสระคงเหลือ 1 ppm ต้องใช้คลอรีนความเข้มข้น 60 ppm จะใช้ปริมาณคลอรีน 10%ที่เท่าใดนะคะ ก็เฉลยเลยแล้วกันนะคะว่า 200 ลิตรต่อคนต่อวันเนี่ยเทียบกับ8ร้อยละ 80 ก็จะได้อยู่ที่ร้อยละ160 ลิตรต่อคนต่อวันนะคะ จากโจทย์เมื่อกี้ก็คือมีผู้ป่วย 600 คนก็เอา 600 ไปคูณกับ 160 นะคะ ก็จะได้ประมาณ 9,600 ลิตรนะคะ ก็คือทำให้เป็นลูกบาศก์เมตร ก็จะได้ 96 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ ส่วนคลอรีนน้ำ 10%นี้จะใช้เท่าไหร่นะคะ ก็คือจากคลอรีน 10%มีคลอรีนความเข้มข้นของคลอรีนอยู่ที่ 100,000 ppm นะคะ ก็จะเข้าสู่ คำนวณนะคะ ก็คือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะคะ C1 ก็คือความเข้มข้นของคลอรีนน้ำ 10%นะคะ V1 ก็คือปริมาตรของคลอรีนน้ำ 10%ค่ะ ส่วนก็คือเป็นปริมาตรที่เราต้องการหานะคะ ส่วน C2 ก็คือความเข้มข้นของคลอรีนที่ต้องการเตรียม ส่วน V2 ก็คือปริมาณคลอรีน demand นะคะ ขออภัยค่ะ ก็คือ 96 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ ก็คือปริมาณ ของน้ำเสียที่ต้องการเตรียมนะคะ ก็คือเอามาเข้าสูตรแล้วก็จะใช้คลอรีน 10%อยู่ที่ 57.6 ลิตรนะคะ หรือว่า 1 วันเราจะใช้อยู่ที่ 2.88 แกลลอนค่ะ คำตอบก็คือ 96 ลูกบาศก์เมตรต่อวันกับ 57.6 ลิตรค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการคำนวณการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคลอรีนเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็อันนี้เราจะพูดถึงที่มาของสูตรก่อนนะคะว่า ก่อนจะมาเป็นสูตรเนี่ยมันเทียบสัดส่วนมายังไงนะคะ ก็คือ วิธีการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซึ่งเราอาจจะต้องไปแนะนำคนทำความสะอาดส้วมนะคะ ว่าจะต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ จากน้ำยาฟอกขาวนะคะ คือความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 5%นะคะ ซึ่งมีอยู่ใน ท้องตลาดนะคะ ก็คือตัวอย่างที่1นะคะ ก็คือต้องการความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 0.1%นะคะ ก็เทียบกับ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็คือ 5 คูณ 100 นะคะ ก็ C1 ก็คือความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์5%นะคะ V1 ก็คือปริมาตรของโซเดียมไฮโปคลอไรต์5%นะคะ ส่วน C2 ก็คือความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ต้องการเตรียม 0.1%นะคะ V2 ก็คือปริมาตรของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ต้องการเตรียม 0.1%นะคะ ก็คือแทนค่านะคะ ก็คือเทียบกับ 100 นี้มีอยู่ 5 นะคะ ส่วน 0.1 ก็คือใน 100 มี 0.1 นะคะ ก็เทียบสัดส่วนกันนะคะ ก็แสดงว่ามีสารละลายน้ำยาฆ่าเชื้อเข้มข้นอยู่ 50 ส่วนนะคะ ก็คือจะได้ปริมาตรของโซเดียมไฮโปคลอไรต์น้ำยาฟอกขาว 1 ส่วนนะคะ ดังนั้นน้ำที่จะใช้ละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์ก็จะอยู่ 49 ส่วนนะคะ อัตราส่วนของน้ำที่ต้องใช้ต่อส่วนของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ก็จะเป็น 49 ต่อ 1 นะคะ แต่อันนี้เป็นที่มาของสูตรนะ แต่ก็จะมีสูตรให้ง่าย ๆนะคะ ก็คือ เป็นเปอร์เซ็นต์ของคลอรีนในสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ หารไปด้วยเปอร์เซ็นต์คลอรีนที่ต้องการเตรียมนะคะ ทั้งหมดนะคะก็คืออยู่ในวงเล็บแล้วก็ลบด้วย1นะคะ จะเท่ากับอัตราส่วนของน้ำที่ต้องใช้ต่อส่วนของสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะก็จะเป็น ถ้าต้องการเตรียม เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะถ้าต้องการเตรียมความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 0.1%นะคะ จากน้ำยาฟอกขาวที่มีความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 5%เนี่ย เราต้องการเตรียม 0.1 ก็เอาคลอรีนโซเดียมไฮโปคลอไรต์ ที่มีอยู่นะคะ 5%นะคะลบหารด้วย 0.1 ก็คือเปอร์เซ็นต์คลอรีนที่ต้องการเตรียม ที่ต้องการเนาะแล้วก็ลบด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 49 ก็คือเป็นน้ำยาฟอกขาวต่อน้ำก็คือ 1 ต่อ 49 แล้วก็โจทย์ตัวอย่างที่ 2 ก็จะเป็นต้องการความเข้มข้นของโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 0.5% ก็คือ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ คลอรีน 5% หารด้วย 0.5 นะคะ แล้วก็ลบด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 9 นะคะ ก็คือน้ำยาฟอกขาวต่อน้ำ 1 ต่อ 9 ค่ะ เดี๋ยวมาลอง คิดกันดูนะคะว่า ถ้าต้องการเตรียมโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 0.1% จากน้ำยาฟอกขาวความเข้มข้นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ 7% อัตราส่วนของน้ำที่ต้องใช้ต่อส่วนของโซเดียมไฮโปคลอไรต์เป็นเท่าใดนะคะ ลองคิดดูค่ะ
ตะกี้ตามสูตรนะครับก็คือ 7%ลบ 7%หารด้วย 0.1 ใช่ไหมก็คือเอาง่ายๆปริยาก็คือเป็น7
ใช่ใช่
70ใช่ไหมครับลบ1ก็คือ 69ถ้าชอบไม่ใช่เหรอครับขอบคุณครับ
-1 ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือ อาจจะใช้ C1 V1 นะคะ แล้วก็เทียบสัดส่วน ก็จะได้เหมือนกับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือใช้สูตร จากที่สสจบุรีรัมย์ท่านได้ เฉลยมานะคะ ก็คือ1:69ค่ะ สำหรับการบรรยายก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ